ตัวอย่างที่สองนะครับ เราทำเหมือนเดิมเลยฮะ กระบวนการเดียวกัน เราจะพบว่า ตัวเลขที่ให้มาเนี่ยคือ square root ของ สามจุดเก้าเก้าเก้า ถ้าเราไม่ซีเรียสมากเราก็ใช้เลขสี่ไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเลขสี่คงได้ค่าไม่ตรงแน่ๆนะฮะ ทำยังไงถึงจะได้ค่าประมาณของ สามจุดเก้าเก้าเก้า ซึ่งเป็นทศนิยมละเอียดละเอียด อ่ะ วิธีการก็คือต้องทำเหมือนเดิมก็คือมันมาจากฟังก์ชันอะไร แล้วก็แทนค่าที่จุดไหน อ่ะ ก็จะเห็นชัดว่า square root ศูนย์ เอ่อ square root สามจุดเก้าเก้าเก้า ฟังก์ชันคือ root x ใช่ไหมครับ ฟังก์ชันคือ square root x แล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเราแทนค่า x ที่ สามจุดเก้าเก้าเก้า โอเคไหมครับ พอได้ฟังก์ชันเราก็จะสามารถนึกถึงรูปประกอบได้นะครับ ฟังก์ชัน root x ก็คือเอา x กำลัง เอา x กำลังสองไปจับตะแคงนะฮะ root x ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมีแค่ข้างบน ตรงบริเวณที่ x เป็นเกือบเกือบจะสี่นะครับ สมมุติว่าสี่อยู่ตรงนี้ เราต้องเลือกจุดตั้งต้นสักจุดหนึ่ง ซึ่งเราพบว่าไอ้ สามจุดเก้าเก้าเก้า เนี่ยมันใกล้สี่เหลือเกินนะครับ เราก็เลยเลือก x ศูนย์ ให้มันมีค่าเป็นสี่ ดังนั้นค่าฟังก์ชัน ค่าฟังก์ชันตรงที่เป็นจุดประมาณประมาณเนี่ย ก็คือ f x ศูนย์ ก็คือ f สี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ root สี่ ก็คือสอง แบบนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วค่าที่เราอยากจะได้นะครับ ซึ่งมันถอยมาหน่อยนึงนะฮะ ถอยมาก็คือตรงนี้ สามจุดเก้าเก้าเก้า แปลว่าค่าฟังก์ชันจริงๆเราเราพอจะสังเกตได้จากกราฟว่า สามจุดเก้าเก้าเก้า มันน้อยกว่าสี่ อาจจะไม่ได้มีระยะห่างมากขนาดนี้นะ ผมขยายสเกลให้มันมองชัด เราอยากได้ f x ที่จุดนี้ f x ควรจะมีค่าเท่าไหร่ เมื่อมันถูกถอยลงมาหน่อยหนึ่ง ข้อนี้ต่างจากข้อที่แล้วนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เราเริ่มต้นที่หนึ่ง แล้วขยับไป หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ กว่าๆ ใช่ไหมครับ มันขยับไปทางขวา ดังนั้น ดังนั้น delta x หรือผลต่างของ x ที่เราต้องการหากับ x ที่เราเอาไว้เทียบเนี่ย มันไปข้างหน้า มันมีค่าเป็นบวก ในขณะที่ข้อนี้เนี่ย เราต้องการหาค่าที่น้อยกว่าค่าที่เราตั้งหลักไว้ เราต้องเอา delta x มาถอยหลังกลับมา ก็คือต้องเอา ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า สามจุดเก้าเก้าเก้า เนี่ยลบ สี่ ได้ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับดังนั้น delta x ก็จะแปลกประหลาดไปจากเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง ที่สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือระยะตรงนี้ เป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หมายถึงว่าวัดจาก สี่ แล้วถอยมา ไม่ได้วัดจาก สามจุดเก้าเก้าเก้า ไปหา สี่ นะครับ ถัดมาอีกค่าหนึ่งที่เราต้องการคือ dy dy by dx ซึ่งจะเอาไปเป็นค่าประมาณของ delta y ส่วน delta x เพื่อจะหา delta y ในที่สุด ใช่ไหมครับ delta y คือระยะตามแนวข้างบนเนี่ย ซึ่งจริงๆสามเหลี่ยมมันแบนมาก เราอยากรู้ว่า ถ้าเราตั้งหลักไว้ที่ เอฟ สี่ เท่ากับสองเนี่ยเราต้องปีนลงมาอีกเท่าไหร่ นะครับ ค่านั้นควรจะเป็น delta y ซึ่งข้อนี้เราค่อนข้างเดาได้ว่า delta y ต้องติดลบแน่เลยเพราะมันต้องปีนลง โอเคไหมครับ เราตั้งหลักที่อยากได้ delta y เราต้องหา dy by dx ที่จุด x ศูนย์ของเราก็คือ สี่ ก่อน อนุพันธ์ของ square root x ทำมาถึงขั้นนี้แล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับ dy by dx ของ root x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง square root x แล้วก็แทนค่า สี่ ลงไป ได้ หนึ่ง ส่วนสอง root สี่ ก็คือเศษหนึ่งส่วน สี่ นั่นเอง แปลว่า เส้นตรงที่ ที่ลากผ่านตรงนี้มีความชันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ ครับ พอความชันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ปุ๊บ เราก็จะได้ delta y ได้จากการประมาณ dy by dx คูณกับ delta x เห็นไหมครับ delta x เป็น ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง dy by dx เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ผมเขียนเป็น ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันนะ เป็นทศนิยมเดียวกัน อ่ะ ดังนั้น delta y ก็จะเท่ากับ สอง ตัวนี้คูณกัน ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสองห้า คูณกับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็แปลว่าต้องถอยทศนิยมไป สาม ตำแหน่ง เราเติมเครื่องหมายลบไปข้างหน้า ก็จะเป็นลบ ศูนย์ จุด เดิม สองห้า มันอยู่ติดกับทศนิยมเลยนะครับ ก็ถอยไป สาม เลขนะครับ เพราะว่ามันต้องคูณ สิบ ยกกำลังลบสาม เราค่อยเป็น สองห้า แบบนี้ คิดง่ายๆคือถ้าคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เราจะเพิ่มศูนย์มาข้างหน้าตัวหนึ่ง ถ้าคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเพิ่มศูนย์ สองตัว คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะเพิ่มศูนย์มาสามตัว แบบนี้นะครับ ก็ได้ delta y delta y เป็นระยะที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันจะต้องปีนลงมาจาก เอฟ สี่ โอเคไหมครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้ว F ศูนย์ จุดไม่ใช่ไม่ใช่ผมชอบผมชอบศูนย์ทุกทีเลย สามจุดเก้าเก้าเก้า ประมาณได้จาก เอฟ สี่ บวกกับ delta y ก็คือลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เขียนเขียนเป็นบวก delta y ก่อน ก็คือ สอง แล้วลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า นะครับ ลบเลขเป็นเลขที่ลบกันไม่ยากมาก ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า มี เก้า สาม ตัว ตามด้วยลงท้ายด้วย สองห้า ก็คือผลลบก็จะเป็น เจ็ดห้า แบบนี้ หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้าเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวลองกดเครื่องคิดเลขดูว่าใกล้เคียงแค่ไหนนะครับ